วันนี้ พามาดูที่วัดโปรดเกศนะครับ ตรงนี้เป็นท่าน้ำของวัด ปลาเพียบเลย น้ำก็ใสเห็นตัวปลาเลย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เลอะเลย ตรงริมตลิ่งก็มีปลาช่อนปลาอะไรเต็มเลย โอ้โห ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะ เลยมีปลาเยอะ เดี๋ยวเขากำลังจะมีงาน เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายข้างในดู นี้ตรงข้ามกับวัดเองก็มีสิ่งก่อสร้างนะครับ ที่เป็น น่าจะเป็นเจดีย์เก่าหรือเปล่าของวัด นะเป็นหลักฐานที่ชุมชน ที่อยู่ละแวกนี้นะครับ มีมานาน นี่คือภาพอดีตนะครับมณฑป ครอบรอบพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ที่เห็นเป็นสี่รอยนั้นเป็นสี่รอยซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง ให้อาหารปลากันนะครับ เดี๋ยว ซื้ออาหารปลากัน ซื้ออาหารปลาถุงละยี่สิบบาท นี่จะใส่ตู้ได้เลย ใส่ตู้ได้เลย แล้วทำยังไง ทำยังไง ใส่กระป๋อง นี่ได้มาแล้ว โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ดูนี่นะฮะ นี่คือศาลาริมน้ำ นายแหยมนางสงวน มีขันทองสร้างเมื่อสพุทธศักราช พศสองพันห้าร้อย โอ้โห ก็มี ลายแกะสลัก มีรูปหนูกับม้าด้วย โอ้ นายแหยมกับนางสงวน เป็น ศาลาไม้ สวยงามนะเนี่ย เราจะมาศาลาท่าน้ำใหญ่กัน กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าของท่านก่อนออกจากวัด ผู้ใดเก็บและพบเห็น มาแจ้งเจ้าหน้าที่วัด ขอบคุณครับ โอ้โห เจ้าพวกนกก็ไม่ใช่น้อยนี่นะ โอ้โห เราจะลื่นไหมเนี่ย เราไปตรงท่าตรงนั้นดีกว่า มันก็มีปลาช่อนปลาอะไรเต็มเลย เดี๋ยวไปตรงท่านู้นดีกว่า มา เย้ย อืม โหโห น้ำใสมากเลย เห็นไหมครับ <laughs> ปลาดุกปลาช่อน ทำไมปลาปลาช่อนมันหัวถลอกปอกเปิกอย่างเงี้ย ดูสิ หรือปลาอะไร อ๋อโอ้ ถ้าแบบว่าไปไกลๆน่าจะมีแต่ปลาตัวใหญ่ ถ้าตรงริมตลิ่งก็จะมีปลาตัวน้อย ปลาตัวน้อยได้กินบ้างแล้วกัน ปลาตัวใหญ่ กิน ปลาตัวน้อยอีกที <laughs> โอ้ย เอาเอาเอา ไปไป เฮ้ย ไปได้หรือเปล่า น่าจะไปได้อยู่ โอ้โห มาแล้ว เหมือนรู้ มาเพียบเลย โอ้ มันปลาสวาย ปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ตัวมันเริ่มมันเริ่มเลย นี่เป็นประวัติวัดโปรดเกษนะครับ อ่า เดี๋ยวไปหยุดแล้วอ่านดูเอาละกันนะครับ <laughs> คร่าวๆก็เป็นวัด ของชาวมอญสร้างตั้งแต่ สองพัน สามร้อยสิบเจ็ด นะครับ โดยชาวมอญอพยพ นะครับ เข้ามา พึ่งพระบรมโพธิสัมภารในพระเจ้ากรุงธนบุรี มีชื่อทางมอญว่า โอ้โห อะไรเนี่ย เพีย โม เพียโม เพียโมนอาแลม แปลว่าวัดมอญเก่า และมีชื่อภาษาไทย อีกหลายชื่อนะครับ คนทั่วไปนิยมเรียกว่าวัดไก่เตี้ย และวัดสนามไก่ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ในรัชกาลพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ได้โปรด ให้กรมหลวง อิสระ สุนทร หรือสมเด็จ เจ้าฟ้าฉิม พระโอรสองค์โต ที่ทรงโปรดเรียกว่าเจ้าสัวฉิม ขึ้นมาเยี่ยมชาวมอญปากเกร็ด มีพระราชศรัทธาสร้างพระอุโบสถแทนหลังเดิมถวายพระอารามสาม อารามคือวัดฝ้าย วัดเกาะปิ้น และวัดสนามไก่ โอ้มาตอนกำลังแดดร้อนๆเลยเราตอนนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระองค์เอง แก่พระสนมคุ้มและพระเจ้าจอมมารดาเกศ ซึ่งเป็นที่โปรดปราน แล้วเปลี่ยนชื่อวัดจากวัดฝ้ายเป็นวัดฉิมพลีสุทธาวาส วัดเกาะปิ้นเป็นวัดท้องคุ้ง วัดสนามไก่เป็นวัดโปรดเกศ พระอุโบสถวัดโปรดเกศ โปรดให้ทำตราประจำพระองค์เป็นหน้าบันพระอุโบสถ เมื่อกรมหลวงอิศรสุนทร ขึ้นเสวยราชสมบัติทรงพระนามว่าพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โอ้ก็มีวัดแผนผังวัดนะครับเดี๋ยวมาล้างมือนะมีที่ล้างมือให้ด้วยนะ
ใช้ปัญญาแก้กัน
เป็นศาลา
สมัยก่อนนะเวลา
สาธยายธรรม
คนสมัยก่อนนะเวลาเขาคุยกันนะเขาใช้
ยังคง
กาบกรคุยกันนะ
ความเป็น
สมัยนี้คำพูดเพราะหมดแล้วโยม
สมัยก่อนอยู่นะครับเนี่ยรูปทรง
สมัยก่อนเนี่ยคนพูดอะไรเนี่ยจะพูดอะไรไปกาบเป็นกรหมดเลยสมัยนี้กาบกรไม่มีนะฮะคำไพเราะหมดไปเลยฮะมีแต่ไอ้อีมึงกูด่ากันอย่างนั้นอย่างนี้เจอกันนะไม่มีคำไพเราะเลย
เนี่ยครับพระอุโบสถสมัยรัชกาลที่สองนะครับผมกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะเลยอ่าก็เป็นบรรยากาศร้านค้าข้างในนะ มีตามสั่งคุณจอยอาหารอีสานก็มี ส้มตำก็มี มีอะไร ชาเบตง บายคุณเปรมอ๋อชาด้วย โอ้ เมนูก็ไม่แพง เอาละ วันนี้ก็คง พอเท่านี้แหละครับ บาย